สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปในช่องของ Peace of Mind ในวันนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาให้ครุครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกเล่าแนะนำถึงเพื่อนๆค่ะ ข้อความจากครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงเพื่อนๆในวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์กลับไปไม่มากก็น้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆบ้าง อัศวินไม้ค่ะ ราชาไม้ค่ะ สองถ้วย ห้าไม้ อืม ใต้สำรับ สามไม้ สามไม้ เหมือนว่าตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในจุดของ ถ้าในเรื่องของงาน ในเรื่องของงานเพื่อนๆอยู่ในช่วงของการขยาย การขยายงาน เจริญเติบโตออกไป อืม ที่แล้วมา ที่ผ่านมาเพื่อนๆอาจจะอยู่ในจุดของการที่ขัดแย้งกับตัวเอง ยังไม่ลงตัวในความคิด ยังสับสน ยังหา ยังหา ยังหาข้อสรุปให้ตัวเองในการทำงานไม่ได้ อืม แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถปรับ ปรับสมดุลในตัวเองได้ เพื่อนๆมีพลังงานที่ ที่เป็นพลังงานบวก พลังงานที่เสถียรขึ้น อยู่ในจุดของอะไรๆมันจะคลี่คลี่คลายลง สิ่งที่เพื่อนๆเคยกังวลอยู่ มันจะคลี่ ตอนนี้มันเหมือนจะคลี่คลายลง ในความรู้สึก ใน ในจิตใจของเพื่อนๆเนี่ย มันมีความ มันมีความแบบสามารถที่จะรู้แล้วล่ะว่าจะแก้ปัญหายังไง จะเดินหน้าต่อไปยังไง มันผสม มันรวม มันรวมกันไปแล้วอะ ในจิตใจมันจะรวมกัน มีความรู้สึกลงตัวในความคิด ในความรู้สึก ใช่ แล้วก็เพื่อนๆตอนนี้อยู่ในจุดของงานที่มันขยาย ขยายออกไป อยู่ในจุดของการรอคอยว่าสิ่งที่เพื่อนๆทำไปจะดีไหม ผลลัพธ์ตอบแทนจะดีหรือเปล่า แต่เพื่อนๆก็รู้สึกว่าสิ่งที่เพื่อนๆทำไปอ่ะ เพื่อนๆพอใจนะคะ เพื่อนๆพอใจและ พร้อมที่จะก้าวต่อไปด้วย พร้อมที่จะก้าวต่อไปขยายต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้อยู่ในจุดของงานที่ใช่ เพื่อนๆอยู่ในจุดของงานที่ใช่ งานที่ใช่ งานที่รัก งานที่ งานที่ฝันมานานที่จะต้องทำ งานที่ฝันที่จะต้องทำ ตอนนี้เพื่อนๆได้ทำแล้วค่ะ แล้วก็ได้เจอได้ทำแล้ว บางคนบางท่านอาจจะได้ทำ อาจจะมีคู่ที่ได้ทำด้วยกัน การทำงานอาจจะเริ่มมีการเป็นคู่ อาจจะเป็นคู่ที่มาช่วยในภารกิจนี้ของเพื่อนๆ ก็ได้ แต่ถ้าบางคนบางท่านทำงาน คิดว่าทำงานอยู่คนเดียว มองว่าตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในจุดของพลังงานที่ ที่ ที่เสถียรมาก อยู่ในจุดของการ การเดินต่อไปด้วยจิตใจที่ ที่ผ่องใส ที่ดี ที่ ที่โปร่ง อืม ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในจุดของการเดินหน้าต่อไปด้วยจิตใจที่โปร่งละ ไม่มีอะไรที่จะขัดแย้งเหมือนที่ผ่านมาแล้วค่ะ จุดของเพื่อนๆตอนนี้คือเจองานที่ใช่ เจองานที่ใช่ เจองานที่รัก เจองานที่ฝัน แล้วตัวเพื่อนๆเองเนี่ยก็เป็นคนที่ทำงานเก่ง อยู่ในจุดตำแหน่งของราชา เป็นคนทำงานเก่ง มีลูกน้องที่จะ ที่จะอยู่ในปกครอง เป็นคน friendly เป็นคน เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจในคนที่ทำงานด้วยกัน ใช่ ขออนุญาตขยายห้าไม้นิดหนึ่งได้ไหมคะว่า ว่าห้าไม้เนี่ย มันจะเป็นความขัดแย้งยังไง อืม ห้าไม้ออกมาเป็นสิบถ้วย อืม ชีวิตของเพื่อนๆตอนนี้ น่าจะอยู่ใกล้ น่าจะเข้ามาถึงจุดของความ ความ ความสุข มีความสุข ความสุขในครอบครัว ความเต็มอิ่ม ครอบครัวอยู่พร้อมหน้า สุขสมบูรณ์ทางด้านเงินทอง จิตใจ ไม่มีอะไรที่ทำให้กังวลใจแล้วล่ะค่ะตอนนี้ ใช่ เพราะเพื่อนๆน่ะสามารถปรับสมดุลตัวเองได้ อยู่ในพลังงานที่เสถียรแล้วค่ะ อืม เหมือนวันนี้ เหมือนวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูรุครูบาอาจารย์จะมา ให้กำลังใจ เนาะให้ให้เพื่อนๆเนี่ยเดินหน้าต่อไปค่ะ เพื่อนๆน่ะไม่หยุดอยู่แล้ว การการงานของเพื่อนจะขยายต่อไปได้เรื่อยๆ ด้วยความที่มุ่งมั่นทีเดียว แล้วก็ สุดท้ายแล้วเพื่อนๆจะ มีความสุขอยู่ในครอบครัว ครบ ความทุกข์ที่เคย ความทุกข์ที่เคยมีมา ความขัดแย้งที่เคยมีมา จะหายไปสิ้นค่ะ ในวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน โชคดี มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ